สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วจ้า วันนี้ไม่มีอะไรจะมาฝาก มีแต่ดอกไม้สวยๆ ดอกกระบองเพชรอีกต้นหนึ่งนะคะ เพิ่งจะบานวันนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นความสวยของเขา สีเขาเป็นสีส้มค่ะต้นนี้ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ เกือบจะ2 ปี เพิ่งจะบานเป็นครั้งแรกนะคะ เพิ่งจะมีดอก เขาจะมีดอกอยู่ตรงยอดของต้นนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมี 4 ดอกค่ะ วันนี้บาน 3 นะคะ 3 ดอก สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ สีส้มนะคะ ต้นนี้เป็นสีส้ม ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็อยากจะให้เห็นความสวยงามของดอกไม้นะคะ ก็สวัสดีทุกคน ด้วยความสดชื่นของดอกไม้ที่เราเห็นนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ กันมาลีก็ไม่มีอะไรจะมาให้ดู ก็มีแต่ดอกไม้นะคะ แล้วมาดูอีกทีหนึ่งต้นนี้นะคะ เขายังไม่บานค่ะ ดอกเยอะ เนี่ยที่เห็นเป็นตุ่มๆอยู่เนี่ย คือดอกของเขาทั้งนั้นนะคะ ก็บางคนอาจจะว่าแหมเอาตั้งแต่คอนเทนต์เดียวมาฝาก แต่ดอกไม้สวยค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ดอกกระบองเพชรที่บ้านค่ะ นะคะ อันนี้ยังไม่บานค่ะ วันนี้ยังไม่บาน เขาจะบานสายๆนะคะ เนี่ยวันนี้คือมีแค่ต้นนี้นะคะที่เขาบาน ต้องรีบถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าวันไหนเขาจะหุบเขาจะเหี่ยว <laughs> ตอนเขากำลังสวยแล้วก็รีบๆเอาเขามาโชว์นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะที่ทุกคนเข้ามาติดตามชมและดูนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ รีบๆไปฉีดโควิดวัคซีนกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย